Amazing มากนักเรียนเตียงนี้นะคะ จับคู่กันมาเรียนบอกว่า นอกจากสิวจะออกจากหน้าอย่างง่ายดายน้องน้อนสิวนะคะน้อนฝ้ายังไปด้วยเหรอลูก
ไปไปด้วยค่ะ
ไปอ่ะแม่อู้สุดยอดมากฝ้านี้
ตอนแรกเป็นตรงไหนลูกไหนชี้ให้แม่ดูสิ
ตรงโหนกแก้ม
ที่แรกเป็นตรงนี้ค่ะ
เข้มเลยเหรอคะ
เข้มเลยค่ะ
เข้ม
แล้วพอขัดไปแล้วแบบนี้เลยค่ะ จางใส
หายเลย
หายเลย
ฟาด
ฝั่งนี้ก็จางหายเหมือนกันค่ะเป็นเหมือนกันเลย
เมื่อกี้
ตรงนี้ค่ะที่เป็นเยอะๆค่ะ
ตรงนี้ เออ
ตอนนี้ก็จางแล้วค่ะ
หลุดแล้ว
หลุดแล้ว
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเรียนวิชานี้ได้ได้กี่ได้กี่อย่างเรียนหนึ่งได้ถึง
ห้า
เรียนหนึ่งได้ถึงห้า
หนึ่งเลย
ห้า in one
ห้า in one ผลัดเซลล์สองผลักสิวสามผลัดฝ้า
ห้า in one ใช่
สี่ผลัดไขมันอุดตัน
ใช่
ห้าหน้าเด็กแบบนี้เลยนี่โดนทำไปแล้วนี่หน้าสดนะเกาหลีเกาใจมาก
หน้าเด็กเลยอ่ะ
นี่แหละสิวไปดูเตียงนี้ นี่แหละสิวคนนี้ผิวติดสารต้องเอาออกนะพอออกแล้วเนี่ยหน้าก็จะไม่เป็นหลุมผิวก็จะกระชับมากขึ้น เมื่อเช้าถูกทำเป็นไงบ้าง เบาหน้าไหม
โอ้ย
โอ้ย
หน้าใสเลยค่ะ
หน้าใสเลยเบาหน้าไหม
หน้าเนียนมากเลยค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละอ่าปั๊บ สิวนะคะ สิวจากจังหวัดอะไรคะสิวมาจากจังหวัด
นครศรีธรรมราช
สิวมาจากนครส่วนคนทำมาจาก
สวีเดนค่ะ
สวีเดนโอ้โหสวีเดนพานครมาเอาสิวออกสังเกตได้ว่าจะเป็นแท่งยาวๆนะคะเพราะชั้นผิวหนังเนี่ยค่อนข้างเจ้าเนื้อแล้วก็รูขุมขนก็เลยยาวลึกกว่าเพื่อนนะคะ ฉะนั้นเนี่ย ก็จะออกมาเป็นเม็ดยาวๆแบบนี้เม็ดข้าวสาร เม็ดข้าวสารนี่แหละที่เราพวกพวกเราเรียกว่าสิวข้าวสารกัน อ่าที่อยู่ใต้ผิวอะค่ะ มันไม่มีหัวมันไม่มีรูให้ออกแต่มันมีเม็ดอยู่ข้างใน
ไม่มีใช่ ไม่อะไรนะสิวดำไหมหัวดำ
อ่าหัวดำหัวดำก็หลุดนะคะ
หัวดำก็ดุด
อ่าหัวดำก็หลุด
ไม่รู้อ่ะฝ้าหายนี่ฉันแบบ
หน้าแกใสมากเลย
หน้าใสขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนแรกหน้าเป็นยังไง
เมื่อก่อนหน้าพี่รักค้ำค้ำเนาะพี่นะ
ค้ำๆหมอง
ค้ำค้ำหมองหมอง
ค้ำค้ำหมองหมอง
ใช่นี่หน้าใสมากเลยนะคะ
อ่า ตอนนี้ ตาค้ำเพราะว่าตาไม่โดน
ตาไม่โดน
เนาะตาจะคล้ำเลยแต่หน้าใสแล้วอย่าไปเอาถูตานะเป็นครีมร้อน
ไม่ไม่ไม่เอาไอ้นี่ออก
โอ้พี่ละขาต้องแก้ปัญหาเรื่องตาแล้วทีนี้ทำไงดีอะ <laughs> แต่หน้าใสเลยแล้วสิวออกเยอะ
หน้าใสเลยนี่หน้าใสจริงๆแล้วนิ่มด้วยหน้านิ่มมากเลย
อ่า
พี่รักเคยบอกว่าอะไรนะหน้าพี่รักด้านเหมือนอะไรนะ
ๆหน้าหนาหน้าด้าน
หน้าด้านพี่รักเคยบอกว่าหน้าพี่รักด้านเหมือนอะไรนะ
ภาษาใต้เขาว่าเหมือนอะไรนะ
เคียงวัดเหรอหรือว่าอะไรอะลูกรังอะไรสักอย่างแหละแกเคยพูดหน้าพี่อะหนาเหมือนเคียงเคียงวัดหรือว่าเออถนนลูกรังเออใช่
ถนนลูกรัง
จริงจริงแกพูดของแกตลอดจริงๆ
ทางนู้นลูกลังทางนี้อะไรคะ
ทางนี้กระดาษทรายเบอร์ห้า
อาจารย์ ออกมาเรื่อยๆเลย
อ่า
ออกมาเรื่อยๆเลยจริงๆออกมาเรื่อยๆเลยเห็นไหม
มาเรื่อยๆ อืม